ต้องเตผู้กำกับสัปเหร่อตอบดีมาก หลังชาวเน็ตขุดคลิปน็อตพูดเหยียด ถูกตัดสินจากภาพลักษณ์ภายนอก ทั้งโดนเหยียด โดนบูลลี่ ด้วยคำพูดไม่น่ารักมาโดยตลอด สำหรับต้องเต ผู้กำกับที่ฮอตที่สุดในนาทีนี้ หลังหนังสัปเหร่อทะยานสู่ สามร้อย ล้านบาท ล่าสุดต้องเตได้ออกมาให้สัมภาษณ์ หลังมีชาวเน็ตขุดคลิปดราม่า ที่เจ้าตัวเคยไปออกรายการแฉเมื่อ หก ปีที่แล้ว กลับถูกพิธีกรของรายการใช้คำพูดไม่ให้เกียรติ มีทั้งคำเหยียดและคำบูลลี่มากมาย โดยต้องเตบอกว่า อย่ามีกระแสดราม่าเลย อาจจะเป็นเพราะเราที่แต่งตัวแบบนั้นด้วย ด้วยคาแรคเตอร์ แต่งตัวไปงาน เราไม่รู้ว่าออกรายการต้องแต่งตัวดีหรือไม่ดี เราแค่เป็นตัวเรา อาจจะดูไม่ให้เกียรติด้วยซ้ำ ผมอาจจะสมควรโดนด่าด้วยซ้ำ ไม่ต้องเป็นกระแสดราม่า ผมไม่ได้ซีเรียสหรือเครียดในคำพูด อย่าไปด่า รถทัวร์ อย่าไปหาพี่เขาเลยครับ อาจเป็นตัวผมเองที่ผิดด้วย ไม่ได้โกรธ ไม่ได้มีผลอะไรกับผมเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ